คือบ้านมันขายไม่ออก เพิ่มคุณค่าให้กับลูกค้าและก็ให้กับโครงการของเราเนี่ยได้ยังไง
สวัสดีครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยวันนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอนะฮะ พี่เอนะฮะ พี่เอ CBD หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือว่า เอ่อ ผมดูแล้วบรรยากาศเนี่ย ถนนลูกรังนะถนนลูกรังพวกเราดูนะฮะ ทุ่งนา ผมกำลังชาชมสิ่งหนึ่ง ผมจะเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ก็ได้นะฮะ มันเหมือนบ้านนอกมากๆ ชนบทชนบทนะ พูดอย่างนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่า ดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้งใช่ไหม
สีแดงแต้มแต่งพื้นดินอีสาน
อืมแต่ง ดินอีสานอ่ะพี่พี่เอแนะนำหน่อยแนะนำตัวนิดนึง
ครับ พี่ชื่อเอนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของ
ครับ ครับ
ดรถนอมดีสร้อยนะครับ
ครับ
ก็ไปเรียนกับอาจารย์คอร์ส CBD นะครับ
ครับ
แล้วก็กลับมา
ฮะ
ลุยนะครับ
ได้กำลังใจจากเพื่อนๆในรุ่นลุยเลย
รุ่น ใช่ครับ
ทีนี้ตรงนี้ได้ข่าวว่าเป็นพูลวิลล่าอ่ะเราเราคุยไปด้วยเดินไปด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
คือผมอยากให้พวกเราเห็นบรรยากาศเฉยๆว่า เฮ้ยบรรยากาศนี้ทำพูลวิลล่าได้กี่ยูนิตพี่เอตรงนี้
อันนี้เฟสนี้ได้ห้ายูนิตครับ
ได้ห้ายูนิตใช่ไหม
ใช่ครับครับ
เออ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้ายูนิตนี่ ทำไมถึงกลายเป็นพูลวิลล่า เพราะดูบรรยากาศแล้วมันไม่น่าใช่
เอ่อ ครับ
คุณดูถนนสิ คุณดูสภาพถนนฮะเพราะอะไรถึงเป็นพูลวิลล่า
<laughs> ครับผม เพราะว่านะครับเดิมทีเนี่ยผมทำบ้านเดี่ยวนะครับ
ครับ ครับ
ขาย
ฮะ
นะครับ แล้วบ้านเดี่ยวเนี่ย
ก็บ้านเดียวชั้นเดียวเหมือนพวกเราทั่วๆไปนี่แหละถูกไหม
ทั่วไปครับ
ครับ
ทีนี้ก็เลยมาเอ่อมองว่าเราจะเพิ่ม เอ่อ value เพิ่มคุณค่าให้กับลูกค้าและก็ให้กับโครงการของเราเนี่ยได้ยังไงบ้าง แต่ว่าจริงๆ อันนี้คือก็คือพูดให้ดูดีนะครับ
ฮะ
แต่ว่าจริงๆ คือบ้านมันขายไม่ออก <laughs> บ้านเดียวเนี่ย
<laughs> ฮะ
มันขายไม่ได้
ก็คือว่าบ้านเดี่ยวที่เราทำเป็นปั้นหยาทั่วไปที่ว่าชั้นเดียวขายสองล้านกว่าล้านกว่าเนี่ยมันขายไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ
ก็มันจะได้ได้ยังไงล่ะบรรยากาศคุณลองดูสิสภาพถนนแล้วอยู่ห่างคือเกิดจะบอกว่าไม่ไกลเมืองมากใช่ไหมพี่
เออ ใช่ครับ จากนี่ไปถึงแมคโครนี่กิโลหนึ่งครับ
โอ้
ก็คืออยู่ในเมืองแต่ว่าบรรยากาศชนบท
อยู่ในเมือง มันมันยังบรรยากาศมันยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืมอ่ามามาดูดูดูมุมทางนี้ทีนี้มุมทางนี้นะฮะ
ครับ
ดูตอนนี้อ้าวฟ้าบกายแปลงร่างพี่เอไปเอาไอเดียนี้มาจากไหน
ครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังครับ หลังแรกมันขายไม่ออก
ขายไม่ออกอ่ะ
ก็เลยไปรู้จักกับพี่เคน ไปรู้จักกับพี่ต้อ
พี่เคน CBD หนึ่งพวกเราที่ทำเทาไอ้พูลวิลล่าเนี่ยเคยไปดูงานเขาเหรอ
ไปรู้จักอ่าใช่ครับ ครับ ใช่ ไปดูงานเขา แล้วก็เอ้ย
ฮะ
บ้านเรา แล้วก็ที่สำคัญคือขอนแก่นอีสานบ้านเราเนี่ยคือมันยังไม่มีวิลล่า
อ๋อยังไม่มีบ้านที่เป็นวิลล่าเป็นพูลวิลล่ามีสระน้ำอืม
ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็เลย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเราต้องการ cash flow เข้ามา
ครับ
ใช้ เพื่อเป็นรายจ่ายในชีวิตประจำวันเรา เพราะว่างานก่อสร้างเนี่ย มันจะใช้ระยะเวลามันสี่ถึงห้าเดือน
อาจจะมากกว่านั้นถ้ายังขายไม่ได้
ใช่ครับ ทีนี้เราก็เอ้ยในช่วงระหว่างเรารอที่จะสร้างเอ้ยรอที่จะขายบ้านนี่
ครับ
ทำยังไงมันจะมีเงิน
ครับ
กลับขึ้นมา
ครับ
ก็เลยไปดูโครงการก็เลยมาลองทำก็เลยตัดสินใจเอาสระมาลง
อืม ฮะ
เอ่อพอเอาสระมาลงปุ๊บนะครับ ก็เริ่มปล่อยเช่าเลย
ครับ อ๋อ ไม่ได้ขายใช่ไหมที่แรก
ก็มันยังขายไม่ออกครับ ครับ
มันยังขายไม่ออก ก็เลยว่า
ใช่ครับ
ลองปล่อยเช่าดู
ใช่ครับ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเดือนเดือนแรกที่เปิดเช่านี้ก็ได้ลูกค้ายี่สิบยี่สิบเอ่อประมาณยี่สิบสองคืน
Wow.
ยี่สิบสองคืนเดือนเดียวนะ
เดือนเดียวครับ
โอ้โห ยี่สิบสองคืนนี่ไม่เจ้า
คืนละประมาณหกพันเก้าครับ
เออ
ครับ
ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ออฟเขาเรียก occupancy เอ่อออกอะไรนะ occupancy rate
<laughs> ครับ
หมายถึงอัตราการเช่า ซึ่งมันสูงมาก
ใช่
จริงๆเราบอกแค่แปดวันนี้ก็เหลือแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วแล้วทีนี้ก็เลย
ยี่สิบสองวัน
เออ หลังที่สองก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์มาเป็นวิลล่าเพื่อการลงทุน
ฮะ ฮะ
ก็เลยทำเป็นตัว L บ้าง เป็นตัวอะไรบ้างอย่างเงี้ยใช่ครับ
ขอโทษที่หลังแรกที่บอกเปิดเช่าก็คือหลังมุมนู้นใช่ไหม
ใช่ครับหลังมุมนู้น
ที่ที่เราเห็นหลังคาเป็นปั้นหยา
ใช่ครับ
ธรรมดานั่นคืออย่างเดิมก็แค่พี่เอเอาสระมาลงใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูสระกันเนาะ
เอาสระมาลง ใช่ใช่ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่ามีคนเช่าถึงยี่สิบสองคืนเดือนแรก
มีคน ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่เอตัดสินใจขายไหมหลังนั้น
ก็ไม่ขายครับ เพราะว่าเอาเก็บไว้เป็นโมเดลเอ่อเป็นต้นแบบให้ลูกค้าได้ดูว่าที่เราทำมันมันทำเป็นธุรกิจได้จริงนะอย่างเงี้ย ครับ
อ๋อก็เก็บไว้
เก็บไว้
ทีนี้พอมาสองหลังมาสี่ถัดมานั้นก็เหลืออีกห้าหลัง
ใช่ครับ
เอาตัวดีที่ดินแปลงนี้เราได้ทั้งหมดห้าหลัง
ห้าหลัง
ครับผม
ครับ
อีกสี่หลังก็เลยดัดแปลงเป็นพูลวิลล่าเหมือนเอาตรงๆไปดูพวกพี่เคนมา
เป็นพูลวิลล่าเลย ใช่ครับ
มันเป็นอย่างนี้นะมันมีที่จอดรถมันมีสระน้ำเหมือนที่เรากำลังจะไปดูกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับครับ
ครับผม
ก็จะประมาณเนี้ยครับ
แต่นี้ขายหรือเช่า
สร้างขายครับ
อันนี้ขายเลยขายเป็นพูลวิลล่า
ขายเลย ใช่ครับ ก็ปล่อย
ขายแล้วก็มีโมเดลธุรกิจให้ด้วย
ใช่ครับ
ทำยังไงพี่เอ
ก็เราก็รับหาลูกค้าให้
ครับผม
รับแม่บ้านทำความสะอาดให้ รับมีมีระบบรักษาความปลอดภัยให้
อืม ครับผม
นะครับ แล้วก็คือคือพูดง่ายๆคือเอ่อเราก็อะไรล่ะ ได้
เราขายธุรกิจให้คุณแต่เรา
ใช่ครับ
support ให้คุณด้วย
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวขอนี้เป็น
การันตีให้ด้วยว่า
การันตีด้วยการันตียังไงพี่เอ
ว่า ก็คือมันมันจะมีอยู่สองอย่างครับ
ครับ
อาจารย์
ครับพี่เอพูดเลย
อันดับแรกก็คือ
ลื่นมาก
ถ้าปล่อยเช่าเนี่ยนะครับ
ฮะ
เราหาลูกค้าให้แล้วก็เราขอคอมมิชชั่นประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่าบริหาร
ใช่ใช่ครับ
ดูแลให้ทั้งหมดเลยคุณเอาไปเลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ครับผม
คุณรับเต็มๆไม่ไม่บิ่นเลยที่เหลือผมรับผิดชอบเอง
ใช่ ใช่ครับ
โอเค
หรืออันที่สองถ้าคุณเอ่อรับเงื่อนไขตรงที่ว่ากลัวมันจะมีช่วง
คุณอยากได้รายได้แน่นอนคุณไม่อยากจะมาเสี่ยงกับเราว่าเฮ้ยคุณมีคนเช่าจริงเปล่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผมอาจจะไม่ได้
ไฮช่วง อ่า ใช่ช่วง ใช่ครับช่วง high season หรือช่วง low season ก็เลย
ฮะ
การันตีผมเช่าไปเลยอย่างเงี้ย
ฮะฮะ
ครับสมมติลูกค้าเช่าเดือนละเอ้ยผ่อนแบงก์เดือนละสองหมื่นสองนี้ผมก็
ฮะ ฮะ
เพิ่มเงินให้อีกหมื่นหนึ่งก็เป็นผมก็ขอเช่าสามหมื่นสองเนี่ย
อ๋อ พอคุณซื้อมาปุ๊บเนี่ย
ใช่
คุณก็ไปผ่อนไป
ใช่ครับ
แต่ว่าไอ้ค่าผ่อนที่ผมจะเช่าคืนเนี่ยได้มากกว่าค่าผ่อนของคุณมีกระแสเงินสดทุกเดือน
ครับ ใช่
แต่คุณมีความเป็นเจ้าของ
ใช่ครับ
แล้วหนี้คุณจะลดลงทุกเดือน
ใช่ครับ
เป็นโมเดลธุรกิจที่ลูกค้ามีแต่ได้กับได้
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ผมก็มาปล่อยเช่าไปรายเดือนต่ออีกต่อหนึ่ง
เราก็ได้ตรงนั้นด้วย
<laughs> ได้ครับผม
ก็อยู่ที่เราฝีมือของเราในการบริหารจัดการใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเออ
เออเข้าท่าดีอ่ะดูหน่อยดูบ้านกำลังสร้างหน่อยพี่เอขออนุญาตดูบ้านกำลังสร้างหน่อยนะ
ครับ ครับผม
อันนี้พี่เอเรียกบ้านทรงนี้ว่าเป็นบ้านทรงอะไรครับ เป็นดีไซน์อะไรฮะ
เอ่อเป็นวิลล่าครับ
เป็นเขาเขาเรียกวิลล่าใช่ไหมเหมือนถือว่าที่ได้รับความนิยมที่
ใช่ครับ คำ คำว่าวิลล่าที่ผมเปิดดูในพจนานุกรม
ครับ
แปลว่าบ้านเศรษฐี บ้านหรู luxury แต่อยู่ในชานเมืองหรืออยู่ในชนบท
อ๋อ มันก็เข้ากับ concept เราเลย เพราะนี่มันคือว่าชานเมืองเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะใกล้เมืองแต่ด้วยสภาพมันยังเป็นชนบทมากๆเลย
ใช่ครับ จริงๆมันอยู่ในเมืองครับอาจารย์
ไม่ได้พี่เอไม่ยอมเลยพี่เอไม่ยอมเลยต้องอยู่ในเมือง
<laughs> ครับ
เออ อ่า นี่นะแกได้กี่ห้องน้ำกี่ห้องนอนพี่เอ
ครับ อันนี้สามห้องน้ำสามห้องนอนครับ
สามห้องน้ำสองห้องนอนไหนห้อง master พี่เอ
ห้อง master ห้องนี้ครับ
ห้องนี้นะห้อง master นะฮะ
ครับผม
อ๋อ ห้อง master นี่คือจะเห็นสระน้ำเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือห้อง master อ๋อ
ใช่ครับ
นี่คือระบบระบบระบบของ
ใช่ ระบบปั๊มปั๊มสระครับ
เอ่อ ปั๊มสระปั๊มสระจะติดตั้งที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
เราเราก่อปิดไหมหรือยังไง
ก็ก็จะเป็นจะเป็นห้องเครื่องให้เขาครับ
อ๋อ เป็นห้องเครื่องให้ตัวนี้ใช่ไหมเสียงมันดังกวนบ้านนี้ไม่ดังใช่ปะ
ห้อง ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ดังครับ
อ๋อโอเคโอเค นี่คือห้อง master นะครับหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนอนละมานี่เป็นห้องสำรองเอ้ยไม่ได้นี่นี่เป็นห้องอะไรห้องครัวเหรอไม่ใช่ห้องนอน
ครับ ครับ อันนี้ก็ห้องนอนครับ ครับ
นี่ก็จะเป็นห้องนอนเนาะ
ใช่ครับอันนี้
เออปูกระเบื้องแล้ว
ครับ
วิลล่าคือบ้านคนรวยชานเมือง
ใช่ครับ
เป็นบ้าน luxury หรูอ่ากระเบื้องเล่นสีดำหรูนะ
บ้าน ครับ ครับ
เออใครจะก๊อปก็ก๊อปได้เลยนะครับ
<laughs>
นี่ห้องสอง
ครับ
แล้วก็
อันนี้เป็นห้องโถง
อันนี้เป็นโถง
ครับ อันนี้เราจะทำฝ้าสูง
โอ้ฝ้าเป็นเหมือนก็เรียกว่าฝ้า เอ่อ
ฝ้า step ครับ
Nordic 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 คือจะโค้งขึ้นมาเป็นฝ้า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนหรือห้องครัว
อันนี้เป็นห้องครัวครับ เอ้ยเป็นห้องนอนครับ
ห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งที่ครัวอยู่ไหน
ใช่ครับ ครัวปกติจะอยู่ข้างหลัง แต่เราจะเอามาไว้ข้างหน้าครับ
อ๋อโย่เหมือนฝรั่งเลย
เพื่อให้ลูกค้าเวลาเขามาเที่ยว เวลามาทำปาร์ตี้กัน
ปิกนิกปาร์ตี้
ก็จะได้ทำหน้าบ้านนี้เลยครับ
ประกอบหน้าบ้านนี้เลยอ๋อเดี๋ยวเราไปดูบ้านที่เสร็จแล้วเป็นไงนะ
ใช่ใช่ครับ ครับผม
เราไปดูบ้านที่เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
โอ้โหวันนี้โชคดีมากเลยเราได้มาเยี่ยมชมพูลวิลล่า เซีย เอ ที่ขอนแก่นนะครับ
ครับ
โหพวกเรา ซี บี ดี หนึ่งนี่ความรู้นี่เขาเรียกว่าไอเดียเนี่ยมันไหลท่วมกันเนาะ
ครับ
มันเกิดการมันเกิดการที่เราจะประยุกต์ใช้ใช้คำว่า apply เนาะ
<laughs> ครับ
apply เราไม่เราจะบอกว่าเลียนแบบนะพี่เอนะ
ครับ เรียกก็เลย
แต่ว่าเราไปเอาจุดหนึ่งมาลงจุดหนึ่ง
อ่าครับ Copy and Develop ครับ
อ่า copy and develop
<laughs>
เราเราแอบดูที่ที่เสร็จแล้ว แต่มาดูว่าแอบแอบดูหน่อยสารวัตรแอบดู
ได้ได้ได้ครับ มีลูกค้าหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเราดูแค่นี้
อ๋อได้ได้
เราดูแค่นี้
อันนี้มันเป็นบานพับครับอาจารย์
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ววิธีการนะประตูเป็นจะเป็นสู่ครับนี่ดูสระน้ำ
ใช่ครับ ครับ
นี่คือที่เสร็จแล้วเหมือนที่เราไปดูเมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
ทำ top ขึ้นมาเนาะ
ครับ
อ๋อนั่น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 แต่ว่าดูเราแอบดูตัวนั้นคือห้องเครื่อง
อันนี้คือห้องปั๊มครับ
อ่าเป็นห้องปั๊มจะอยู่ตรงนู้น
ใช่ครับ
นะครับนี่เป็นห้อง master เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพูดเบาๆเดี๋ยวเราพูดเราพูดเบาๆนี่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 พี่เอ
ครับ
นี่คือครัว
อ่าครัวครัวนอกครับ
อ่า
ใช่ครับ
ในสารวัตรครัวนอกชิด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 อ่านี่คือครัวนอก
นี่ครับ ปกติจะอยู่หลังบ้านแต่เรา move ออกมาไว้
หน้าบ้านเพราะว่าโรงรถมันกว้างอยู่แล้ว
หน้าบ้านให้ลูกค้า ใช่ครับ
พี่เอวัสดุนี่ใช้อะไรนี่
อันนี้ พี ยู โฟมครับลายไม้สัก ทอง
พี ยู โฟมแต่ว่าดูข้างบนนี่
ใช่ครับ
พี ยู โฟมสวยเลย
ครับ
อืม
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้มันอันขนาดนั้นเนาะ
ครับ
นี่เราติดรางน้ำแล้วก็ใช้ราง รางสำเร็จอ่ามาดูบ้านกึ่ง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 จะเสร็จแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
นี่คือกึ่งกึ่งจะเสร็จแล้ว
อันนี้เพิ่งเพิ่งจะเทพื้นไปเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวยังต้องล้างแล้วก็ทาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
นี่เพิ่งจะสแตมป์วาง
ครับ
ฝุ่นลงไปนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือสไตล์บ้านก็เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
สไตล์บ้านก็เหมือนกัน
ครับ นี่สระ
เออเป็นโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจมากเลย
สระสระลึก
ครับผม
เมตรสามสิบเป็น overflow ครับเป็นระบบใช่
เป็น overflow ก็คือน้ำจะจะจะล้นไปทางโน้นนะฮะแล้วก็ทางโน้นก็จะสูบย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งแต่ในขณะที่ตัวนั้นไม่ไม่มีถังสำรองใช่ไหม
น้ำล้น ใช่ครับ ครับ ก็บ่อพักตรงนั้นนะครับ
ก็ถือว่าบ่อพักที่เป็นสระเด็กนี้กลายเป็นถุงถังสำรองในตัว
เรา เดิมคือเดิมทีมันเป็นถังสำรองแต่ว่าผมปรับให้เป็นบ่อเด็กไปเล่นน้ำได้
อ่า โอ้โหประโยชน์สองเด้งเลยอ่ะ
ใช่ครับก็ดีกว่า
น้ำก็จะสูบจากบ่อเด็กย้อนกลับมาที่นี่ทีนี้ก็จะล้นกลับไปที่นั่น
น้ำ น้ำดูดจากบ่อเด็กไปปั๊มครับ
อ๋อขอโทษทีดูดจากบ่อเด็กไปปั๊มเพื่อที่จะบำบัดนะฮะ
ปั๊มครับ ครับแล้วก็ผ่านกรองผ่านเครื่องผลิตคลอรีนแล้วก็ก็มาจ่ายจ่ายขึ้น
ผ่านเครื่องกรองผ่านระบบมา จ่ายขึ้นตรงนี้อีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
หัวจ่ายสี่หัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เป็นไอ้นี่ป่ะ
อันนี้เป็น membrane ท่อดูดใหญ่ครับ
อ๋อเป็นท่อดูดใช่ป่ะ
ใช่ครับ อันนี้
โอเคเดี๋ยวระบบระบบนี้พวกเราเดี๋ยวไปไปเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งเนาะ
สปาจะอยู่ฝั่งนี้ ได้ครับผม
เพราะว่าก็ไม่ยากนะฮะสำหรับการเรียนรู้เนาะ
ครับ
แถวนี้ราคาเป็นยังไงบ้างหนึ่งราคาค่าเช่าหรือราคาขายสองอย่างราคาค่าเช่าคืนหนึ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่
เอ่อ ครับ ถ้าเช่าเนี่ยครับคือเอ่อ
ครับ
ของเฉพาะของผมนะครับวันธรรมดานี่
ครับ
วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนี่หกพันเก้า
หกพันเก้าถ้าเป็นไฮวันศุกร์คือวันศุกร์ก็คือวันเสาร์
ครับวัน วันศุกร์ ศุกร์เสาร์นี่เอ้ยศุกร์เจ็ดพันเก้าเสาร์แปดพันเก้า
อ๋อก็จะอยู่ที่ก็เลยก็เรียกว่าวันวันที่แรงเนาะ
ครับ ใช่ ครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เก้าพัน
เก้าพัน
อย่างปีใหม่ก็หมื่นสองครับ
เอาหมื่นสอง
อ่าครับครับผมนั่นแหละ
อืมหกพันเก้า เจ็ดพันเก้า
ครับ
เก้าพัน
เก้าพันเก้า เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์
เป็นเป็นหมื่นสองเป็นหมื่นสอง
ครับวันเทศวันเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ก็หมื่นสอง
ครับผม แล้วถ้าเราจะขายล่ะเราขายราคาเท่าไหร่อันขายไปแล้วด้วย
อันนี้ ครับอันนี้ก็ขาย อันนี้หลังนี้ก็ลูกค้าวางเงินสด
โอ้
เอาเงินมาวางจองกันสามล้าน ครับ แล้ว
เสียเอเสียเอ
<laughs> แต่ถ้าขายปกติก็หลังแรกเหมือนที่ไปเรียนท่านอาจารย์มาก็คือเราเอามวลชนเอาลูกค้าก่อนเรา
อ่าเปิดดึงดึงดูลูกค้ากันดึงลูกค้ากัน
เราก็จะเอาหลังแรกให้ถูกกว่าก่อนหลังแรกผมขายสามเก้าเก้า
ฮะ ครับผม
ให้ทุกอย่างเลยครับ
ครับผม
คือพร้อมทำธุรกิจเลย ทั้งผ้าม่านเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ อ๋อ
ตกแต่งให้พร้อมเรียบร้อยจัดสวนให้เรียบร้อย
โอ้ครับผม
พอหลังพอหลังที่หลังแรกเราขายได้เสร็จปุ๊บหลังที่สองก็กระโดดขึ้นมาเลย
ครับ up มาอีก
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งแต่เราก็ยังให้
ครับ
option เหมือนเดิม
ก็พร้อมแต่งพร้อมทำธุรกิจได้เลยครับ
พร้อมแต่ง อืมเพราะว่าอย่าลืมว่าเราพัฒนาเราลงทุนถนนหนทางความเจริญเข้าไป
ใช่ ครับ
มันมีมูลค่าที่เรา add เข้าไปให้เขา
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ลูกค้าเริ่มรับรู้ว่านี่คือโครงการอะไรชื่อโครงการอะไรนะโอ้ยคุยกันตั้งนาน
<laughs> The Pool Villa Privacy ชมดาวขอนแก่นครับ
The Pool Villa Privacy ส่วนตัว
ครับ ครับ ชมดาวขอนแก่น
ชมดาวขอนแก่น
ครับเพราะนี้มันไม่มีวิวให้ดูก็ต้องดูดาวอย่างเดียว
เมื่อกี้อาจารย์เห็นทุ่งนาอยู่แต่มันไกล
<laughs> ก็
อ๋อนี่เราบอกให้ดูวิวท้องฟ้าใช่ไหม
ปากซอย ใช่ใช่ครับ <laughs> วิวดาวต้องดูตอนกลางคืนเท่านั้น
ฮะ ครับผม
ครับประมาณนี้ครับ
สุดยอดมากพี่เอนะ
ครับ
ก็ถือว่าตอนนี้เป็นโครงการที่เท่าไหร่นะพี่
อันนี้เฟสเอ่อโครงการที่สาม
โครงการที่สามใช่ไหมตอนนี้กำลังจะขึ้นโครงการที่
ใช่ครับ เฟสสี่ขึ้นแล้วสาม เอ่อสามยูนิต
สามยูนิตไม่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 ได้เป็นพูลวิลล่า
ก็เป็นพูลวิลล่าเลยครับตอนนี้
เอาเหรอเป็นพูลวิลล่าเลยอันนั้นก็คือจะใช้โมเดลธุรกิจเดียวกัน
ใช่ เอ่อตัวนั้นมันติดกับโครงการบ้านอยู่แล้วแต่เราจะไม่สามารถทำเป็นเพื่อการลงทุนได้คือเป็นเพื่ออยู่อาศัย
อ๋ออันนั้นอันนั้นจะไม่ขายอย่างนี้เพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
<coughs> ความแตกต่างมันเกิดขึ้นจากการใช้พื้นที่มันจะมีเสียงดังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าอาจจะรบกวนเพื่อนบ้านอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลูกค้าเก่าเราก็จะว่าเราได้อ่าโอเคนะครับไอเดียดีมากครับพี่เอก็ถือว่าเรา
ใช่ใช่ครับ
ผ่าน วิกฤตแล้วเราก็เปลี่ยนวิกฤตให้มันเป็น
โอกาส
โอกาสถูกปะ
ครับ
แล้วเราก็
จากบ้านขายไม่ได้
จากบ้านขายไม่ได้กลายเป็นธุรกิจที่ทำเงินมหาศาลเลย
<laughs> ครับครับ
ที่ก็ได้มาไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่นะแต่บอกว่าราคาน่ารักมากต้องบอกอย่างนี้นะพี่นะราคาน่ารักมากถ้าเทียบกับบ้านเนี่ยคนละเรื่องเลยนะฮะนี่ก็เป็นบท
ครับ ครับผม ครับ
พิสูจน์บทหนึ่งว่าถ้าคนเราเรียนรู้อยู่เสมอใช่ไหมถือถือว่าเราเรียนรู้ไหมเราไปหาพวกพวกไป
ครับ เรียนรู้ครับ
เนี่ยนะพวกเรายิ่ง
เรียนเรียน
CBD หนึ่งนี่ไม่เรียนไม่จบไม่สิ้นนะ
เรียนรู้ทุกวันครับ <laughs> ครับ
เรียนรู้ตลอดเลยนะครับ
เรียนทุกวันครับ
มันก็จะเกิด <coughs> หัวเราพลิกแพลงแล้วก็ เอาตัวรอดให้ได้เนาะเอาตัวรอดได้ก็หาวิธีการจนกระทั่งจากบ้านขายธรรมดาที่มันขายช้าขายอืดขาย
ใช่ครับ ครับ
ไม่ได้ติดมือก็กลายเป็นว่าเอ้ยมันขายได้แล้วทำเงินแล้วทำเงินให้เราก็เยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พี่เอฝากข้อคิดพวกเราหน่อยสั้นๆ
ครับก็ มีคำกล่าวว่าเรียนรู้กับคนสำเร็จวันละนิด
ครับ
ดีกว่าเราใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเองครับก็เรียนรู้จากอาจารย์อาจารย์ดรถนอมดีสร้อยครับ
โอ้สุดยอดมากพี่เอ
ครับ
สุดยอดมากนะครับขออวยพรให้ นี่เป็นโครงการแรกๆแล้วเราก็จะไปที่พันล้านกันนะพี่เอนะสาธุสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สา ธุ